วันนี้นะครับเราจะมาจับปลากันนะครับ
นี่ไงมึง
นี่ครับนี่ครับพี่เขาทุกคนจับ นะผมเป็นคนถ่าย
มานี่
นะครับ
มานี่มานี่มานี่
นะ
มานี่มานี่
อันนี้ปลากระบอกที่พี่เขาเพิ่งจับเมื่อกี้นะครับ เนี่ยปลากระบอกแม่งตายห่าเลยครับเนี่ย
เอาได้มาแล้ว
แล้วนี่ก็ปลาอะไรวะ
ปลานิล
ปลานิลนะครับไอ้
เฮ้ยเดี๋ยวนี่
ขาวๆลอยป่อง
นี่ถุงใช่ไหม นี่ถุงใช่ไหมไม่ใช่ปลา
ถุง นะ
ไม่รู้ว่าในถุงนี่มีอะไร
นี่ครับ มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลย
มีขี้โคลนเน่าๆ ไป
เขียวโคตรหนาวๆนี่ครับไอ้หน้าดำแม่ง
ไม่ต้องมาถ่ายหน้ากู
เขาจับนะครับ ดูเสียดท้อง
ก็ ปลานิลนะฮะอยู่ในสภาพเน่า
เอ้า เอ้ยดิ
เฮ้ยเพิ่งตายนี่
นู่นปลากระบอก
ผมจับกระบอกโชว์อะ
จับปลากระบอกโชว์หน่อย
ถ่ายเฟรมถ่ายนะ ถ่ายนะหลบหลบหลบ นี่ดูเอาปลากระบอก นี่
ปลากระบอก
สภาพเน่า
โคตรเน่า
ตัวแม่งเข้าไม้เลยดู ตัวมันโคตรใหญ่
แล้วปลาหนินน่ะ
วันนี้ช่างมันก่อนนี่ถ่าย
อาเจ๊ <laughs> ดูปลานินเอ้ยไม่ใช่นี่นะครับปลากระบอกนะครับปลากระบอกมันยังไม่ตายนะครับแต่พี่เขาแก๊งมันนะครับ
มันตายห่าแล้วครับอย่าไปเชื่อน้องผม
จริงๆมันตายห่าแล้วนะครับเอาปลานินบ้าง
วันนี้เลยปลานิลตัวไม่เปิด
ฮะ
ปลานิลตัวเปิดเน่าแล้ว เอาปลากระบอกไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ
แม่งปลากระบอกแม่งโคตรอยากแหยง
มันจะปลานิลจากเหยียงกว่า
ตูดแดงด้วย ไม่ใช่แม่งขี้แตกท้องเสียตายหา โอ้ดูปลากระบอกดิ ดูดิแมลงวันเต็มเลย
อ้อยหาเอ้ยอ่ะไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกัน โอ้ดูแม่งเหมือนพี่น้องกันชิบหายมาดูดิ
ถ่าย เอาลง YouTube ด้วย
พี่น้อง แค่นี้นะครับบ๊ายบาย